เห็นตัวเลขไหมนะคะค่ะยอดยกไปของครูนะคะอยู่ที่ ห้าพันสี่สิบสอง แต่จำนวนนะคะยอดยอดฝากเงินของครูอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดรายการแน่นอนค่ะครูไม่เข้าเกณฑ์อยู่แล้วนะคะและเงินนะคะฝั่งฝากอยู่ที่ ห้าแสนกว่าบาทก็ไม่เข้าเกณฑ์นะคะฉะนั้นแบงก์กสิกรของครูริชชี่รอดค่ะไม่โดนตรวจสอบนะคะแต่แบงก์อื่นไม่รู้แต่ละบรรทัดใครโอนตังมาให้เรานักหนานะคะเป็นลูกค้าเราหรือเปล่าเป็นเงินส่วนตัวครูหรือเปล่าครูโอนตังเข้าหาแบงก์กสิกรเท่าไหร่นะคะแล้วลูกค้าครูมีอยู่ในเนี้ยเท่าไหร่ถ้าเกิดผ่านไปประมาณสักห้าหกปีครูก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าใครโอนตังมาให้ครูในเนี้ยนักหนานะคะก็จำไม่ได้เหมือนเพื่อนๆแหละนะคะเทคนิคที่ครูอยากจะบอกทุกคนว่านี่นี่ครูก็ต้อง short note เหมือนกันนะคะเวลานะคะมาขอ statement นะคะธนาคารจะถามว่าเอาไปทำอะไรครูก็บอกเขาไปตามตรงว่าเอาไปคุยกับสรรพากรนะคะเขาก็เลยบอกว่านั่นเอาแบบ detail ครูบอกว่าเอาแบบที่เหมือนในแอปเลยนะคะเพราะว่าด้วยความที่ครูไม่สะดวกที่จะปริ้นจากในแอปมือถือนะคะมาที่แบงก์ก็ขอเลยมันจะได้เป็นกระดาษ เอ สี่ ออกมานะคะสรุปนะคะถ้าเกิดว่าใครที่มาธนาคารแล้วลองตรวจสอบดูนะนะคะว่าช่อง Grand Total นะคะที่อยู่ช่องข้างบนเนี่ยจำนวนครั้งวิ่งเข้ามาทั้งหมดกี่ครั้งทุกคนดูตรงฝั่งฝากนะคะฉะนั้นวันนี้ใครที่เข้าเกณฑ์ สี่ร้อย ครั้งเงิน สอง ล้าน สิ้นปี หกห้า นี้ก็โดนจัดส่งให้สรรพากรนะคะส่วนใครที่เข้าเกณฑ์ สามพัน ครั้งฝั่งฝากนะคะสิ้นปีนี้ก็จะโดนจัดส่งให้กับสรรพากรเหมือนกันนะคะทุกคนนะคะไม่รอด <laughs> นะคะทางรอดนะคะทำยังไงนะคะต้องยื่นเสียภาษี อ่ะชัดเจนไหมนะคะทุกอาชีพไม่ว่าวันนี้น้องๆจะมีอาชีพขาวหรือเทาต้องยื่นนะคะก็มาเตือนนะคะด้วยความหวังดีทุกคนนะคะอ่ะตอนนี้อยู่ที่แบงก์กสิกรคนก็เยอะเหมือนกันนะคะเพราะว่าวันนี้เป็นวันสิ้นเดือนนะคะสำหรับคนที่สนใจปรึกษาครูเป็นการส่วนตัวนะคะเอาเป็น private เลยนะคะคืนนี้ครูรับอีกสองท่านนะคะที่จะได้ในราคาโปร สิ่งที่น้องๆทุกคนจะได้หนึ่งนะคะก็คือวิธีการเก็บรายได้จากใน statement นะคะเอามายื่นเสียภาษีให้มันถูกต้องนะคะเพราะว่าครูอยากให้ทุกคนนะเริ่มดู statement ให้มันเป็นนะคะถ้าเกิดว่าใครที่ดู statement ไม่เป็นนะคะเอ่อแล้วไม่รู้ว่าจะเก็บรายได้ยังไงเพราะว่าบางทีใน statement ก็จำไม่ได้ว่าใครโอนตังมาให้เรา แล้วถ้าเป็นอาชีพเทานะคะก็ยอดเงินเยอะๆนะคะแต่จะเสียยังไงมารับเทคนิคปรึกษา private กับครูได้นะคะใครอยากคุยกับครูส่วนตัวครูเน้นโทรคุยนะ inbox ถามครูมาทักแชทหลังไมค์ได้นะคะหรือว่าใครอยากจะ add ไลน์ ไอ ดี ครูไว้ N O K R U S นะคะ add มาได้เลยนะหรือจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์มานะคะมาคุยกับครูก็ได้ค่ะเดี๋ยวครูจะตามไปตอบให้นะคะอ่ะสรุปวันนี้ใครที่กังวลใจเรื่องของการโดนตรวจสอบเงินในธนาคารนะคะบัดนี้ก็ไม่ต้องกังวลแล้วนะคะเพราะว่าครูจะพาทุกคนยื่นเสียภาษีนะคะด้วยสิ่งที่ถูกต้องนะคะ